Life could be a dream. Life could be a dream.
ทำอะไรครับ
เอ้า
อู้
ว้าว
แต่แล้วต้อง
จะไปยิงซุปเปอร์แมนได้ยังไงเขาจะไปช่วยคนได้เหรอ
แต่เราต้องเก็บอันกระสุนก่อน
เหรอ
จากนั้นเราก็เอาไม้จิ้มฟันไว้ตรงนี้
หืมใส่ตรงไหนครับ
ตรงนี้
ครับเอาใส่ลองดูซิ
ไม้ปืนใหญ่
เอาใส่ลองดูซิ ใส่ตรงปืนใหญ่มันยิงไปได้ไหมลองยิงใส่กล่องซิมันไปไหม
มันไม่ไป
เหรอโอ้มันอันเดียวมันเลยไม่ไปนะ มันไม่มีแรงดันหรอครับ มันไม่มีแรงดันอ่ะปืนใหญ่เนี้ยมาจากไหนนี่ใครซื้อให้นี่
ไงไม่อยากถึง
เอามาจากไหนเอ้า ปืนใหญ่เอามาจากไหน
เอามาสับ ป้าของกันนะ
ญี่ปุ่นเหรอพ่อสุขสันต์ซื้อให้เหรอครับ
ได้แล้ว
เอามาฝากลูก เอามาจากไหนเนาะนี่
เอามาฝากกับต้นน้ำเนี่ย
เอามาจากเมืองนอกเหรอครับ
อย่าให้ม้าลายตกน้ำเด้อเอาไม่ได้เด้อ
เขากินอะไรน่ะต้นน้ำน่ะเห็นไหม มันต้อง
ฟันต้องเป็นแบบนี้
ไม้จิ้มฟันโชว์สิโชว์ใส่โชว์ใส่โชว์ใส่กล้องสิมันเป็นยังไงไม้จิ้มฟันโชว์ดู โชว์อย่างนี้ครับไม้จิ้มฟันมันแหลมมันแหลมไหม
มันแหลม
มันแหลมตรงส่วนไหนมันแหลม อ๋อ
ต้องเสียบกว่า
อันตรายไหม
มันไม่อันตรายหรอก
เสียบอย่างนั้นอันตรายไหมครับ
ไม่อันตรายหรอก
มันเป็นยังไงถึงไม่อันตราย อันแหลมๆน่ะ
ไงจะต้องเอา
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ไม้จิ้มฟันอีกหนึ่ง ที่ไหน ต้องเอาไม้จิ้มฟันแกะแม่มาทางนี้
เหรอเอามาทำอะไรล่ะเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่ดาบ
เอามาใส่อะไรล่ะเนี่ย
ทำดาบ ทำดาบ
เอามาใส่ทำดาบ
อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้ตัวอันนี้เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
ซุปเปอร์แมน
ซุปเปอร์แมนเขาเก่งยังไงซุปเปอร์แมน
เขาต้องใส่ดาบ
พัดลมมันใส่บ่ได้ค่ะ
ตัวนี้มันใส่ไม่ได้ต้องใส่ดาบแบบนี้
เหรอครับ
แต่
ซุปเปอร์แมนจะไปช่วยคนแบบไหน
มันบ่ไปทางหยัง
เอ้า
สัตว์ประหลาดมาทำลายเมืองต้องใช้มีด
เหรอถ้าไม่มีมีดช่วยคนไม่ได้เหรอ ช่วยคนได้ไหมซุปเปอร์แมน
สัตว์ประหลาดมาทำลายเมือง
เหรอ
ต้องแทงไปสัตว์ประหลาดนี่
สัตว์ประหลาดมาทำลายเมือง ซุปเปอร์แมนเลยไปช่วยเหรอ
ใช่แล้วต้องเอามีดมาด้วย
เหรอแล้วขี่อะไรไปถึงจะไปได้ซุปเปอร์แมนน่ะ
มาลอคอน ที่มาลอคอนเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีม้า
เป็นอะไรนะ
ม้ายูนิคอร์น
โอ้ยูนิคอร์น
มาลอคอน
ตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่ แต่ซุปเปอร์แมนตัวใหญ่ทำลายไม่ต้องทำลายก็ได้
เขาไปช่วยคนซุปเปอร์แมนน่ะ
ต้องใช้มีดด้วย
เหรอ
ถ้าบ้ามาทำลายเมียต้องใช้มีดด้วย
เขาเหาะไปไหม
ห่อไปนี่
เหาะไปยังไงเอาทำสาธิต
เนี่ยห่อไปแบบนี้
เหรอครับ เหาะที่สูงเหรอ
ใช่
บนอากาศเหรอครับ
ต้องลงแบบนี้
เอาขาลงเหรอ
ใช่เดี๋ยวก็มีปืนด้วยปืนใหญ่
เอาขาลง อืมอืม ไปแล้วก็ไปช่วยเลยเหรอ
โอเค ใช่แล้ว
อืม
ซุปเปอร์แมนต้องระวัง
Life could be a dream. Life could be a dream.